สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสายแล้วนะคะ เรายังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ เพราะเรามาเก็บผักนะคะ เก็บผักเก็บพริกไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะไปทำแกงเห็ดฟางเนาะค่ะ มีจะเก็บผักชะอมไปด้วยนะคะ ไก่ก็จะค้างอย่างกระตักกระตักอยู่ ข่าเฮากำลังงามนะคะ กำลังสวยงามเลยนะคะ เบิ่งผักแล้วเหมือนสิเอาไปออมเลยเนาะค่ะไปเฮาไปเก็บผักกันต่อเนาะ นี่โหระพาเรานะคะ งามกำลังงามเนาะค่ะ กำลังงาม ผักผักไฮเฮานี่ขึ้น ขึ้นอันนี้ขึ้นเกมกับผัก หอมเฮาเด้อค่ะ เสียดายทั้งสองนะคะเนาะ เฮาก็เลยบ่เฮ็ดอีหยังเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นขึ้นไปเลยเนาะค่ะ อยากกินหยังก็เจ็บๆไป นี่ถั่วแปบนะคะเฮามาปลูกแล้วเนาะ ออกยอดแล้วนะคะ นี่ผักไฮเฮาเนาะค่ะกำลังงามถืกฝนเนาะค่ะ ถืกฝนแล้วก็งามนะคะ ไก่ขันที่ดีพี่น้อง ลมนะคะเวลาลมมาก็เย็น แวะชมดอกไม้นะคะ <laughs> มาเก็บผักกับแวะชมดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ผักอีตูหรือใบหรือใบแมงลักของเขานะคะ กำลังงามกำลังงามเนาะค่ะ เบิ่งหอมเลยเฮาก็กำลังงามเนาะค่ะ ผักแพรวก็กำลังงามนะคะ คุณผู้ชม ผักแพรวก็กำลังงาม อันนี้ขึ้นฉ่ายของเรานะคะ ปลูกหลายๆอย่างเกี่ยมๆกันไปเนาะค่ะจักปลูกจังใดเนาะ ปันเด็กน้อยเด่นเฮียนน้อย อันนี้สะระแหน่ของเรานะคะ อันพริกที่เพิ่นเกิดกระจายแบบนี้นี่ เราไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ เอาจานส้มตำมาเทเนาะค่ะ ที่มีมะเขือเทศด้วยเนาะ จานตำส้มมา มาเททิ่มแล้วเพิ่นก็เกิดเองเพิ่นเนาะค่ะ สวยงามนะคะ นะเราที่ไปเก็บยอดผักให้ตรงนั้นนำเนาะค่ะ ดอกไม้เพื่อสมุนไพรนะคะ ดอกเป็นชั้นๆงามๆเนาะค่ะ ผักกันตรงเนาะค่ะ แถวบ้านเราจะมีเยอะนะคะ บ่ต้องไปซื้อไปหาแล้วค่ะ เอาไปลวกก็ได้นะคะ ทำอ่อมก็ได้เนาะค่ะ ถืกฝนแล้วก็งามพี่น้อง อันนี้คือยอดเสี้ยวนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเสี้ยวอะไรแต่กินได้นะคะ นี่เนาะ ยอดงามๆเลยเนาะค่ะ นี่นะคะ กินได้เนาะ เก็บยอดยอดนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามเนาะค่ะ ถืกฝนนั่นเองเนาะ นี่ผักตามรั้วของเรากินได้นะคะ ดูผักแล้วเหมือนจะไปทำอ่อมเลยเนาะค่ะ <laughs> ผักเยอะก็เห็ดแล้วเนาะ <laughs> มะเขือพวงก็มีนะคะ แต่เราแต่เราบ่เก็บเนาะ อันนี้อันไม่ขมนะคะ อันขมเราก็มีนะคะ เห็นเพิ่นมักกินเนาะค่ะ มักเอาไปใส่ลาบเทากันเนาะ แต่ขมมากเลยนะคะ <laughs> สวยงามจังเลยนะคะ เราชอบเนาะค่ะ ชอบดอกอัญชันนะคะ อันนี้สิเป็นผักชีนากนะคะ เราปลูกทุกอย่างนะคะ ที่กินได้เนาะ <laughs> นี่นะคะ เป็นยอดแบบนี้เนาะ แต่เพิ่นออกมากับยอดยอดดอกอัญชันนะคะ เห็ดน้อยเดียวนะคะ ซื้อไว้สองมือแล้ว อดเอา ซื้อไปหลายมือจนแหล่เลยค่ะพี่น้อง ถ้าบ่แหล่ก็บ่ได้กินเนาะ <laughs> อดเอานะคะ <laughs> ทำให้ตัวเองกินเนาะ อดเอา <laughs> นี่หม้อเราเดือดแล้ว ทำเหมือนแบบแกงอ่อมเลยนะคะ <laughs> นี่หอนแบบแปบทั่วแปบเด้อพี่น้อง <laughs> ว่ากันไปนะคะ เดือดแล้วนะคะ ฟ้าก็เริ่มฮ้องมาแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเราสิกินข้าวทันเวลากับฝนตกบ่เนาะค่ะ ฟ้านี่แรงมากเลยนะคะเนาะ พาแบบเสียงดังเลยเนาะค่ะ ร้องเสียงดังมากนะคะ เราก็กลัวนะคะ <laughs> เราปรุงไปแล้วนะคะ เราใช้เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยแล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนแพ้ปลาร้านั่นเองเนาะ แพ้ปลาร้านี่บ่รู้ว่าไผสิอาการคือกันบ่เนาะค่ะ ได้กินปลาร้าบ่ได้เนาะค่ะ หิวข้าวเลยนะคะ <laughs> เว้าง่ายๆขาดปลาร้าบ่ได้นั่นเองพี่น้องนะคะ มักแฮงเนาะค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะ <laughs> รสชาติก็ปรุงตามมักเลยนะคะ เราใส่ส้มไปหน่อยนึงนะคะ ใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึงนะคะ แล้วแต่เราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ปลาร้าเราใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ชูรส ชูรสหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เราไม่ใส่เยอะเนาะค่ะ บ่ได้เอาขากล้องมาวางพี่น้อง เราพะวงนำฟ้าเริ่มฮ้องแล้วเนาะค่ะ นี่ผักเสี้ยวนะคะ ใส่ลงไปปั่นอ่อมมาโลด <laughs> ความหมายของเรานะคะ ก็คือเราชอบผักนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม อย่าซีเรียสนะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ อยากแบบใดเราก็เฮ็ดกินแบบนั้นเลยเนาะค่ะ ใส่ถึงอันผักอีตู่นะคะ ใส่ถึงผักชะอมเนาะ น้ำเห็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่ผักปันออมพี่น้องเอ้ย อดเอา หอมนะคะ เราชอบกลิ่นหอมเนาะ <laughs> ผักล้วนๆเนาะค่ะ <laughs> หอมผักอีตู่กับผักชะอมมากมายเลยนะคะ หอมแห้งเนาะค่ะ กับข้าวเราเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่บ่ทันได้กินนะคะ คุณผู้ชม นี่มาดูว่าเราต้มอะไรนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรเนาะค่ะ บ้านเฮาเนาะ พอดียายอยู่ข้างบ้านนี่ ลูกเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ ลูกเพิ่นไปรับจ้าง เพิ่นก็เลยเอิ้นใส่เฮาว่านิ้วล็อกนะคะ เฮาก็เลยต้มสมุนไพรเพื่อที่จะต้มเพราะให้ อ่าสมุนไพรออกฤทธิ์จักหน่อยเด้อค่ะ แล้วก็ ลดระดับความร้อนลงให้เป็นอุ่นนะคะ ให้เพิ่นเอามือจุ่มลงแล้วก็นวดนวดนวดเนาะค่ะ นิ้วก็สิสามารถดีขึ้นบ่ล็อกเนาะค่ะเนาะ นี่เราต้มให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ ค่อยกินข้าวนะคะ คุณผู้ชมหิวข้าวก็หิวนะคะ กับการดูแลผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่าลูกเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ แล้วก็ดูแลชั่วคราวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นใส่เฮาเนาะเฮาก็เลยไปเนาะค่ะ ความดีทำไว้นะคะ คุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสเนาะค่ะ